ฉันชื่อ Diona บาร์เทนเดอร์แห่งร้านแคทเทล ค่าตัวฉันแพงมากเลยนะขอบอก ถ้าจะจ้างงานแล้วก็คิดดีๆล่ะ หูได้ห่างของฉันน่ะ เป็นของจริง มันเป็นสัญลักษณ์ทางสายเลือดของตระกูลแคสซิเทียของฉัน บาร์เทนเดอร์งานยุ่งมาก ทำไมทำงานอยู่ร้านเหล้า ก็ต้องหาเวลาออกไปรวบรวมวัตถุดิบ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเรื่องด่วนอะไร ก็อย่ามาเรียกฉันเชียวล่ะ ล็อกเป้าหมาย อย่าหวังว่าจะรังแกกันได้นะ รีเจนซี่สักกลมไหม ของดีจากไทยเลยล่ะ มาไม่ได้รอสักหน่อยนะ ฉันก็แค่อยากพักผ่อนแค่นั้นเองอะ Genshin Impact